ระบบเงินในเกมนะครับหรือที่เรียกว่า Econ นะมันเป็นหัวใจสำคัญในการเล่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บ Econ ประมาณ Econ อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด จะทำให้เราได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ ในเรื่องทรัพยากรมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการเก็บเงินและวิธีต่างๆ ในการหาเงินให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ จะมีวิธีไหนบ้างก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเงินพื้นฐานนั่นเองนะ ซึ่งโดยปกติแล้วทุกคนจะได้เงินรอบละ 5 บาททุกคนนะครับ ตั้งแต่รอบ2-1ขึ้นไปอะนะแล้วก็ได้ไปยันจบเกมเลยนะครับ นั่นก็คือเงินพื้นฐานเนี่ยไม่นับรวมดอกเบี้ยอะไรพวกนั้นต่างๆนะครับ เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ โดยที่ปกติแล้วเราจะได้ดอกเบี้ย 1 ทองทุกการเก็บเงินครบ 10 ทองนะครับ หรือว่า 10 บาทนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดเราเก็บเงินครบ 50 บาทเมื่อไหร่ รอบถัดไปเราก็จะได้ดอกเบี้ย 5 บาทเลยนะครับ รวมกับเงินพื้นฐานก็จะได้เป็น 10 บาทนั่นเองนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องนี้ก็คือพยายามเก็บเงินอย่าให้ต่ำกว่า 50 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้รีบจะเอาไปใช้อะไรนะ ควรเก็บเงินไว้ที่ 50 บาท เพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยให้ได้เยอะที่สุด ทรัพยากรเราจะได้เยอะที่สุดนั่นเองนะ เรื่องถัดมาที่เราจะหาเงินนะคือโบนัสจากการ streak นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lose streak หรือว่า win streak นี่คือการชนะต่อเนื่องหรือว่าแพ้ต่อเนื่องนั่นแหละครับ มันจะทำให้เราสามารถเก็บเงินในช่วงต้นเกมให้ครบ 10 บาทได้เร็ว ได้ครบ 20 บาทได้เร็ว แล้วก็จะไปถึงครบ 50 บาทได้เร็วมากๆนะครับ เรื่อง streak ต้นเกมในช่วง stage 2เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ โดยที่ถ้าเกิดเราชนะต่อเนื่องหรือว่าแพ้ต่อเนื่อง 2-4 รอบอะเราจะได้ 1 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิด 5 รอบมันก็จะเป็น 2 บาท แล้วถ้าเกิดเป็น 6 รอบขึ้นไป เราก็จะได้เพิ่มถึง 3 บาทเลยนะ ในช่วงต้นเกมมันก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ มันจะทำให้เราเก็บเงินถึง 50 บาทได้เร็วมากๆนะครับ และถ้าเกิดเราครบ 50 บาท มันก็จะทำให้เราได้ดอกเบี้ยจากการเก็บเงินครบ 10 20 30 40 50 บาทเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เรารวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะ win streak หรือว่า lose streak ต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดต้นเกมบอร์ดเราแข็งเราสามารถ win streak ได้ก็ใช้เงินไปเลยครับทำให้บอร์ดเรา win streak เรื่อยๆ เอาดอกเบี้ยจากการ win streak ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราบอร์ดต้นเกมไม่ค่อยแข็งเลยช่วง stage 2เราก็สามารถเล่นแพ้มาเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็เอาโบนัสจากการ lose streak แล้วก็ค่อยมาตั้งบอร์ดในช่วง stage 3ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราได้ของในช่วงต้นเกมมาเป็นแบบไหนนะ แล้วมันยังมีเงินที่เราสามารถหาได้จากวิธีอื่นๆ อีกหลายวิธีอยู่นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ก็จาก Augment เอยหรือไม่ก็ความสามารถจาก trait ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Crystal Gambit อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็การขาย unit จากที่ drop มาในรอบ creep ที่ว่าเราเจอ creep นั่นแหละครับ มันก็จะมีโอกาสได้เงินนะ ก็เป็นวิธีหาเงินที่พื้นฐานทั่วไปนะครับ พวกนี้นะ แล้วก็ยังมีเงินที่จะได้ 1 บาทต่อการชนะ player 1ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราชนะฝั่งตรงข้ามได้ มันก็จะได้เงิน 1 บาทนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองไล่ลำดับความสำคัญในการเก็บเงินให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูนะครับ แล้วเราเอาไปยกใช้กันดูนะ ก็เปิดมาช่วงต้นเกมนะครับ เราก็พยายามนะเก็บเงินให้ได้ 10 บาทให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกแต่ถ้าเกิดเราเก็บครบ 50 บาทเมื่อไหร่ มันก็จะอยู่ในช่วงประมาณ stage 3นี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดบอร์ดเราแข็งอยู่เราเล่น win streak มาใช่ไหมก็พยายามทำบอร์ดให้แข็งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยจากการ streak นั่นเองนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ไหวเลยเรา เราควรเล่น root เสกมาตั้งแต่ stage 2ก็ได้นะครับแล้วค่อยมาตั้งบอร์ดในช่วง stage 3ก็ได้เพื่อที่จะ save เลือดนะครับ ก็พยายาม tempo อะไรแบบนี้ให้เป็นนะ แล้วก็ เก็บ econ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ พอเข้าถึง stage 3ใช่ไหมก็เก็บเงินไปครับ 50 บาท ถ้าเกิดเราเล่น reroll เราก็สามารถขึ้นเวลไปหาตัวที่เราต้องการได้ อย่างเช่นเราเล่นเป็นตัว 2 บาท reroll ก็ควรไป slow roll ที่เลเวล6นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัว 3 บาท ก็ไป slow roll ที่เวล7ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว 1 บาทก็ slow roll ที่เลเวล5นะ ก็พยายามเก็บเงินไว้ที่ 50 บาท แล้วก็เอาดอกเบี้ยที่เกินจาก 50 บาทไปอะมา roll นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี augment ที่มันจะช่วยเพิ่มดอกเบี้ยเราให้กลายเป็น7บาท 8 บาทอะไรได้อย่างเงี้ยก็พื้นฐานมันคือ 50 บาทนะอ่ะก็ไล่ลำดับมานะครับถ้าเกิดเล่น reroll ก็ slow roll ตามที่ผมพูดไป แต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็น comp fast 8 fast 9เราก็สามารถเก็บเงิน 50 บาท ตอน stage 3แล้วก็อัพเวลมาเรื่อยๆอัพเวลมาเรื่อยๆพอเข้า stage 4ปั๊บเราก็สามารถใช้เงิน จากการที่เราขึ้นเวล8มาแล้วก็หาตัวละครที่เราต้องการจะเล่นนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ช่วง stage 4เนี่ยจะเป็นช่วงที่ ควรจะเล่น reroll แล้ว พวกตัว 2 บาทเนี่ยต้องฮิตแล้วนะครับ ถ้าเกิดตัว 3 บาทก็ควรจะฮิตก่อนจบ stage 4นะ แต่ถ้าเกิดเป็น comp fast เวลก็ควรจะตั้งบอร์ดได้แล้วนะครับ fast 8 fast 9เนี่ยควรจะตั้งบอร์ดได้ในช่วง stage 4และไม่จำเป็นต้องเก็บเงินที่ 50 บาทเสมอไปนะครับ ถ้าเกิดดูแล้วอ่ะเราสู้ใครไม่ได้เลยบอร์ดเราควรจะต้องใช้เงินเงี้ยเราก็ไม่ต้องเก็บ 50 บาทก็ได้นะครับ เอาเงินนั้นนะไป roll เพื่อที่จะตั้งบอร์ดทำให้บอร์ดเราแข็งก็ได้ เน้นย้ำนะครับ การเก็บเงินที่ 50 บาทเสมอ มันไม่ใช่เรื่องที่จะดีที่สุดนะครับ การที่เราจะเล่นให้ได้ดีที่สุด คือการที่เราใช้เงินอย่างแบบถูกจังหวะหรือที่ผมชอบเรียกว่า tempo นั่นแหละครับ ก็คือใช้เงินอย่างแบบถูกจังหวะ ไม่จำเป็นต้องเก็บ 50 บาทเสมอไปนะ การตั้งบอร์ด tempo การใช้เงินอย่างถูกจังหวะ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเก็บเงินหาเงินของเกม GoldenSpatula นะ ก็ ยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ